พื้นดินแล้วเราทำเป็นคัน
อันนี้เปลี่ยนไม้ใหม่ปะ ตอนนี้ปีนี้น้ำขึ้นมากี่นานแล้วยังกี่วันแล้วคะประมาณ
ก็ตั้งแต่เข้าพรรษาครับ
ค่ะ
ที่เริ่มน้ำเริ่มขึ้น
ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์น้ำก็แล้วแต่แต่ละวันบางวันก็น้ำสูงน้ำต่ำแล้วแต่ แต่ช่วงนี้น้ำจะสูงเยอะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำทะเลหนุน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีน้ำเหนือลงมาบ้างนิดหน่อยฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยจะมีน้ำสูงกว่าปกติบ้างนิดหน่อยครับ
ได้รับผลกระทบกับลูกค้าลดลงหรืออะไรบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าที่เขาไม่ชอบน้ำเนี่ยก็จะไม่มาเพราะว่าเขา บางทีกลัวจะเป็นอันตรายเพราะมีผู้ใหญ่มีพวกนี้แต่บางคนที่รู้ว่าพอมีน้ำก็จะมาเพราะบางคนก็ถามว่าน้ำมาหรือยังอะไรเงี้ยก็จะมีบางส่วน
ค่ะทางร้านเองมีการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
คือส่วนใหญ่เราก็จะดูตามเพจอยู่แล้วครับเพจของอัปเดตของกรมน้ำกรมอะไรพวกนี้ว่าระดับน้ำแต่ละวันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหนึ่งเราจะต้องประเมินสถานการณ์ด้วยว่าระดับน้ำเป็นอย่างไรเพราะเราจะต้องเหมือนอัปเดตลูกค้าเบื้องต้นว่าโอเควันนี้น้ำสูงนะเวลาที่คุณเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องรองเท้าเรื่องกระโปรงอะไรพวกนี้นิดหน่อยด้วยตามนั้นครับซึ่งเราก็จะมีแจ้งล่วงหน้าเบื้องต้น
เยอะ ค่ะ
ครับ
ถ้าท่วมแบบนิ่งๆเลยเนี่ยลูกค้าหายไปไหมยอดหายยอดลดลงไหมคะ
ถามว่าหายไหมก็อาจจะมีบ้างสำหรับช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าในหลายอย่างอาจจะเป็นเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ด้วยถามว่าลูกค้าลงไหมก็อาจจะลงบ้างแต่ถามว่าก็ยังมีลูกค้าไหมก็ยังมีลูกค้ามาตามปกติอยู่
ค่ะ ค่ะ ในฐานะที่เป็นบ้านริมน้ำเนี่ย
ครับ
มีผลกระทบอะไรกับเรือหรือการสัญจรหรือ
ก็จะมีบ้างครับเพราะโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างที่เห็นเนี่ยถ้าเรือปกติมันก็จะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดวันไหนที่คนเรือด่วนเจ้าพระยา
ค่ะ
เขาวิ่งเร็วมันก็จะมีคลื่นขึ้นมาอย่างที่เคยเห็นเป็นกระแสเป็นในคลิปไปโดยเฉพาะถ้าเกิดวันไหนที่คนเรือด่วนเขาใจดีมาวิ่งสวนกันหรือวิ่งพร้อมกันแข่งกันหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีคลื่นใหญ่อย่างที่ในคลิปซึ่งอาจจะมีเห็นบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งกระแสเวลาเรือมามันพร้อมกันนะครับมันก็เลยจะมีคลื่นขึ้นมาบ้าง
ค่ะ อยากฝากบอกอะไรทางคนที่สัญจรทางเรือบ้างไหมคะ
ก็ต้องฝากบอกคนขับครับว่าถ้าเกิดยังไงก็ฝากช่วยเบานิดนึงอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ ค่อยๆมาครับหรือถ้าเกิดไม่ต้องแข่งกันก็ได้อะไรเงี้ยเพราะอย่างช่วงเย็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มันจะมีที่เขาจะแข่งกันมาอะไรเงี้ยก็อาจจะฝากเรื่องเวลาขับบ้างนิดนึงเพราะว่าหนึ่งระดับน้ำถ้าปกติไม่มีปัญหาเลยเท่าไหร่ถ้าระดับน้ำมันสูงเนี่ยมันก็จะอย่างที่เห็นมันจะมีคลื่นแล้วก็บางครั้งมันกระเด็นเข้ามาหรือบางทีน้ำขึ้นเนี่ยมันก็จะกระทบในบางหลายๆอย่างอยู่เหมือนกัน
มันท่วมขึ้นหรือมากขึ้นกว่านี้ ทางร้านยังเปิดอยู่ไหมคะ
เบื้องต้นเราก็ยังเปิดปกติแต่ว่าเราก็จะมีสถานการณ์ในการ ป้องกันเพิ่มเติมเช่นถ้าเกิดเรารู้ว่าน้ำขึ้นเยอะแน่ๆแนวหนึ่งเนี่ยด้านแนวด้านริมเนี่ยหนึ่งเราจะมีการขึงเชือกบอกเป็นการบอกลูกค้าว่าโอเคนี้เป็นแนวน้ำนะส่วนโต๊ะปกติที่อยู่ระดับประมาณหนึ่งคือปกติเนี่ยโต๊ะเนี่ยเรานั่งอยู่บนริมซึ่งพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นปกติเป็นพื้นดิน
ค่ะ
ไม่ได้เป็นโต๊ะยื่นไปในน้ำฉะนั้นพื้นดินเนี่ยไม่มีปัญหาแน่ๆแต่ทีนี้ปกติสมมติว่าจากริมน้ำเรานั่งประมาณ10 เซนถ้าเวลาน้ำขึ้นเราก็จะถอยเข้าอีกประมาณ10-15 เซนแล้วเราจะกั้นแนวเชือกไว้เพื่อให้รู้ว่าโอเคเป็นแนวน้ำห้ามหมายว่าเป็นแนวถ้าเกิดห้ามเลยออกไปเพราะถ้าเกิดเลยไปเราอาจจะมองไม่ได้อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะแจ้งลูกค้าในเรื่องของระดับน้ำว่าเวลาเข้ามาอาจจะมีให้ระวังเรื่องน้ำเพราะว่าอาจจะมีน้ำขึ้นประมาณนั้นด้วยส่วนหนึ่ง